ฮัลโหลฮัลโหลขณะนี้นะคะ เราก็ยังเราดูแก๊งของเราในการเดินนะคะสวนสนาม สวยอย่างของสุกอันนี้ นี่ Mona ฟาเบียน อันนี้ฟาเบียนแล้วก็ Mona นะคะ ดูมันนะ ดูหมาตัวนี้เด้อสู่มึงเด้อ มัน turn มัน turn pro แล้วนะ แต่ก่อนเนี่ยมันเห็นแค่มอเตอร์ไซค์แล้วมันจะวิ่งตาม เดี๋ยวดูนี่นะคะ เบิ่งมันเด้อ นั่นนะเตรียมตัวละ เตรียมตัวละ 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 มึง มึงจึง มึงจึงอย่างเขาดับสุดน้ำหน้าแงด <laughs> อันนี้กูเจิ้ง อ่า ตอนนี้เล้าไก่ อันนี้บีบีนะคะ อันนี้บักจุม เราก็จะพามาดูผลผลิตของเรา วันนี้มีคนงานเข้ามาเตรียมตัว เอ่อ ปลูกสับปะรดนะคะ สตอ เห็นไหม เห็นสตอไหมคะ นี่ให้ดู นี่กำลังเป็นดอก จับดอกอยู่นะคะ อันนี้มะม่วงเขียวใหญ่ อันนี้มังคุด ยังไม่เป็นผลผลิต ตอนนี้กำลังจับช่อดอกนะคะ นี่จับช่อดอกแล้วดูนี่ นี่ ปกติเนี่ยมันจะมีฝนชะช่อมะม่วง แต่ว่าปีนี้ยังบ่มีฝน อันนี้มีทั้งหมดนะคะ ทุกอย่างก็มีทุเรียน ทุเรียนก็ยังไม่เกิดอะไรขึ้น ตอนนี้ไม่เกิดอะไรขึ้นเลย นั่นๆๆๆ นี่ ดูเด็กๆ ไอ้ฟาเบียนมันจะบ้ากับเพื่อนมันจะวิ่งตามรถนะคะ ตามรอบรถ แต่วันนี้มันยังไม่ตาม มะนาว มะกรูด มะขามเปรี้ยว ด้านนู้นเป็นมะขามหวาน อันนี้สตอทั้งหมดนะคะ จำได้ไหมที่เคยให้ดูมะกอก ตอนนี้มันเริ่มหล่นแล้วนะคะ นี่จะหมดละ บักกอกใส่ตำบักฮุงนะสือ ก็มาด้านนี้นะคะ เปลี่ยนมุมบ้าง เราจะย้ายต้นไม้มาไว้ฟากนี้ นี่เลย นี่ให้ดูเด็กๆวิ่งกัน อันนี้ได้มาจากป่าช้านะคะ เขาเอามา เอามาถิ่ม เอามาโผดด้วยจ้ะ อยู่ป่าช้าตั้งแต่ยังเล็กๆ ตอนนี้โตแล้ว โตได้สักสามเดือนกว่าละ นะ ดูหน้าตาซะก่อน พอโตเสร็จ พอสวยปุ๊บ ขอเลย อามเอ้ย กูบ่ให้ดอก นะ แล้วก็มาละ จะทำมุมนี้ นี่ทำรั้วนะคะ เดี๋ยวทำรั้วขอบกั้นขึ้นมานี่ ฟืบ ก็เลยต้องให้คนงานเนี่ยตัดหญ้า ทำให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ อ่านี่มุมบ้านอยู่มุมโน้น มุมเดิม แห่งนี้ตรงที่เดิม มาดูมะม่วงเบากันดีกว่า จะโชว์ผลงานของการปลูกมะม่วงเบา ว่ามันผลิตผลเป็นยังไงนะคะ ดูนี่ค่ะ นะเริ่มละ เริ่มจับดอกออกผลแล้วนะคะผมบอกไงปีนี้ไม่มีฝนชะชอบมะม่วง เราก็ต้องให้คนงานขึ้นน้ำแล้วก็พ่นฮอร์โมนใส่นะคะ มันจะได้แบบเป็นเป็นลูกให้เรากิน นี่เดี๋ยวลูกเริ่มจับอันนี้แล้วนะคะ อันนี้ที่ทำค้างไว้ยังไม่เสร็จ อ่า ผูกเปตรงนู้น อ่ะพอละพอละพอละ พอละบรรยากาศพอละ โอเค แค่นี้เด้อสือ